สวัสดีจ้าพี่น้อง มานี่ข่อยสิพาพวกเจ้ามาเฮ็ดสปาเกตตีซอสละกูเด้อพี่น้องข่อยต้มน้ำทาพวกเจ้ามันเดือดแล้วนี่เห็นว่าพี่น้องนี่ นี่ ต้มน้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเด้อพี่น้องเด้อ อ่าใส่เกลือเข้าไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ นี่พี่น้อง ข่อยใส่สปาเกตตี้เส้นแบนนะพี่น้องเนี่ยเส้นแบน ข่อยใส่อยู่ที่ สองร้อยกรัมพี่น้องสปาเกตตี้กรัมเนี่ยพี่น้องข่อยใส่อยู่ที่สองร้อยกรัมพี่น้องเนี่ยเออ ปล่อยมันลงไปพี่น้องอืมในน้ำเดือดเด้อพี่น้องเด้อแล้วกะข่อยสิใส่ซอสละกูตัวนี้พี่น้องเนี่ย ซึ่งมันสิเฮ็ดมาจากอ่า ซาซิชะก็คือไส้กรอกบ้านเขาแล้วก็เฮ็ด อ่าแคมมีปียองแล้วก็มีเห็ดแล้วก็มี นี่แหละพี่น้องส่วนผสมของมันน่ะอ่านี่ มีซาซิชะก็มีเห็ดพี่น้อง ข่อยข่อยซื้อแบบสำเร็จมาเฮ็ดพี่น้อง เฮาก็ต้องเอาเอาเอาไปตุ๋นจักหน่อยเด้อพี่น้องนี่ข่อยตุ๋นไว้แล้วพี่น้องตุ๋น ตุ๋นเพื่อว่าอุ่นซื่อๆน่ะพี่น้องตุ๋นอุ่นอ่านี่ข่อยอุ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนี่ยอ่า เฮากับมันมาคนมันแน่เด้อพี่น้องเด้อเฮาต้มมันเพราะว่าเดี๋ยวเส้นมันสิติดกันพี่น้องอ่าเนี่ย นี่พี่น้องต้มจังซี่ล่ะพี่น้อง ในข้างกล้องมันมันก็สิบอกว่าครึ่งอ่า เจ็ดนาทีแปดนาทีอย่างจังสี่แม่พี่น้องแล้วแต่ว่าผู้ใดมักนิ่มผู้ใดมักแข็งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าข่อยมักเส้นนิ่ม ข่อยก็เลยต้มมาตามใจฉันแบบว่า อ่า ต้มมาจนนิ่มอ่ะพี่น้องเอามาซิมเบิ่งว่าพอใจซ้ำใดจังสี่แม่พี่น้องเออเดี๋ยวข่อยสิเอาเส้นมาเบิ่งพี่น้องข่อยลืมมาเส้นของเจ้าเบิ่ง นี่ข่อยใส่เส้นของตัวนี้พี่น้องแล้วข่อยจะเอาเส้นให้เบิ่ง นี่พี่น้อง ข่อยใส่เส้นของของซูเปอร์คอปของของซูเปอร์ที่ว่าข่อยกิน oil นะพี่น้องนี่ ข่อยกินเส้นของคอปเด้อพี่น้องเพราะว่าข่อยมักเส้นของยี่ห้อนี่ของซูเปอร์นี่พี่น้องข่อยว่ามันแซ่บดีพี่น้องเนี่ย ของคอปพี่น้องข่อยกินของยี่ห้อนี้แล้วจ้าเด้อยี่ห้อของน้ำมันของ oil ที่ข่อยพากินแล้วพี่น้อง นี่เขาก็ คนมันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเขาต้มไปตามใจฉันพี่น้องว่ามักนิ่มหน่อยนิ่มหลายได้แม่พี่น้องเออ ว่าจำเป็นต้องว่าเอาระบุนาทีตามขางกล้องคือยังเขาบอกเนาะพี่น้องเพราะว่าอันนี้มันแล้วแต่ความมักส่วนตัวไผมันว่าไผจะมักนิ่มมักแข็งพี่น้องแต่ว่าส่วนตัวข่อยข่อยมักกินนิ่มข่อยได้ต้มข่อยก็จับเวลา ข่อยจะมา มาซิมเบิ่งเอาจังซี่แม่พี่น้องว่ามันนิ่มหน่อยนิ่มหลายจังซี่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวมันนิ่มข่อยมาเบิ่งใหม่เนาะจ้าเนาะ นี่พี่น้อง เส้นข่อยต้มมากันนิ่มแล้วพี่น้องข่อยไปซีมมั่งแล้วนิ่มโอเคแล้วพี่น้องเนี่ย อ่า เดี๋ยวบัดนี้ไปเทน้ำออกได้พี่น้องมาเนี่ยเดี๋ยวข่อยไปเทน้ำออกข่อยไปใส่ซอสละกูเดี๋ยวข่อยจะเอาให้เบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องข่อยเทน้ำออกเบิดแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ข่อยก็สิมาใส่อัน นี่ที่ข่อยตุ๋นไว้นะพี่น้องซอสละกูอ่ะข่อยตุ๋นใส่ไอ้บักพีแซลลี่พร้อมนะพี่น้องในบักทั่วร้านเตาพี่น้องอืม ใส่เข้าไปมักหน่อยมักหลายตามใจเฮาเด้อพี่น้องอันนี้ข่อยตุ๋นทั้งเบิดนี่ขวดโหลน้อยนั่นน่ะที่ข่อยให้พวกเจ้าเบิ้งล่ะพี่น้อง ข่อยตุ๋นเบิดเบิดขวดเลยพี่น้องเนี่ย เพราะว่าข่อยมักกินให้มันอัน ใส่มันหลายๆเลยล่ะพี่น้อง ข่อยมักกินให้มันเยิ้มเยิ้มให้มันมีซอสหลายๆไหมพี่น้องข่อยบ่มักแข็งนะพี่น้องเออ นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ นะ น่ากินบ่พี่น้องนี่ นี่ อันเฮาว่าอยากเคี่ยวซอสแล้วกูเองพี่น้องซื้อสำเร็จแบบนี้แหละจ้ามันก็มีแบบสำเร็จคือกันพี่น้องแล้วแต่เฮาสิเลือกเอาว่าเขาเฮ็ดใส่อีหยังมาแน่จังซี่แม่พี่น้องเออนี่เห็นบ่ น่ากินบ่พี่น้องนี่อืมนี่แล้วก็ใส่ชีสแบบพี่น้อง เนี่ยพี่น้องใส่ชีสเนี่ยโฟมาโจกร้านน่ะเขาอื่นพี่น้องเนี่ยพี่น้องชีสใส่สปาเกตตี้พี่น้องเออ เราก็ใส่ชีสให้เบิ่งนี่เด้อพี่น้อง นี่ ใส่ชีสซ้ำนี่แหละพี่น้อง นี่ นี่ แค่นี้ก็กินได้แล้วพี่น้องเห็นบ่ง่ายบ่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้องเฮ็ดง่ายๆจังซี่พี่น้องสปาเกตตี้นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวไปตักใส่จานให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ นี่เป็นไงพี่น้อง หน้าตามันน่ากินบ่พี่น้องนี่นี่ล่ะจ้าเฮ็ดออกมาแล้วหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้องนี่ โอเคเด้อจ้าเด้อไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องซื้อแบบละกูสำเร็จมาพี่น้องโดยที่เฮาไปต้องต้องไปเคี่ยว สามสี่ ชั่วโมงพี่น้อง มันก็แซ่บคือกันล่ะพี่น้องนี่นะ ออกมาแล้วหน้าตาก็เป็นแบบนี้ล่ะจ้า โอเคเด้อจ้าเด้อ มียังไม่ไม่ไม่เฮ็ดเบิ่งไม่เนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อมารับชมรับฟังกันเนาะจ้าเนาะฝากกด subscribe ใบประกูดกันนี่เด้อจ้า บ๊ายบาย